นักรบสิงห์ไม้พายนามว่าลูกพันท้ายนรสิงห์ผู้สร้างชื่อเกรียงไกรไปทั่วหล้า เพียง 8 ปีผลงานกระจ่างตา ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจลูกหนังขาสั้นของเมืองไทย อาจารย์สมพรแดงเจริญผู้ปลุกปั้น จากทีมฟุตบอลบ้านๆจนกลายเป็นมหาอำนาจผู้ยิ่งใหญ่ ก่อกำเนิดสิงห์ไม้พายผู้เกรียงไกร โรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยาลัย FC มาสเตอร์จิ๋วส่งศิษย์ขึ้นฝั่งฝันจนเติบใหญ่ ถึงเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนไม่เคยบ่น สุขบ้างทุกข์บ้างนี่แหละชีวิตคน เพียงเห็นศิษย์ทุกคนได้ดีครูคนนี้ก็ชื่นใจ ครูคนนี้พาเด็กโนเนมมาล่าแชมป์ในเมืองใหญ่ รายการแข่งใกล้ไกลครูพาไปหมด เพื่อประสบการณ์ลูกหนังของเด็กๆทุกๆคน และสร้างชื่อจนเป็นตำนานเล่าขานอย่างเกรียงไกร แต่มาบัดนี้เจอวิกฤตสุดรันทด หัวเรือสบถมากดดันทุกหย่อมย่า ทั้งเรื่องที่พักต้องอาศัยศาลาวัดอยู่พลางๆ เพราะหัวเรือสั่งห้ามไม่ให้นอนในโรงเรียน อีกทั้งยังรถบัสที่รับส่ง ดันบอกพรบหมดยึดรถไปซะงั้น แล้วนักเรียนจะเดินทางไปเรียนกันอย่างไร ระยะทางห่างไกลถึง 10 กิโล กว่า 200 ชีวิตที่ฝากฝังอนาคต แต่กลับต้องมาประสบปัญหาเรื่องแบบนี้ เพียงเพราะหัวเรือไม่ชอบคำว่าฟุตบอล ก็สั่งห้ามไปซะหมด แล้วพวกผมผิดอะไรที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ หิ้วสตั๊ดอยากจะอ้อนวอนให้หัวเรือเห็นถึงความดี เป็นสักขีต่อผลงานที่ผ่านๆมา ดังนั้นแล้วผู้ได้ฟังคลิปนี้ช่วยได้โปรด เป็นกระบอกเสียงคนละเล็กน้อยช่วยกันเปลี่ยนความคิดหัวเรือใหม่ ให้กลับมาส่งเสริมฟุตบอลโรงเรียนไทย และให้พื้นที่ต่อเหล่านักรบผู้กล้าสิงห์ไม้พายได้เฉิดฉายในฟุตบอลนักเรียนไทยอีกครั้งเถิด บอกต่อไปช่วยกันพยุงเหล่าต้นกล้า เยาวชนไทยให้มีกำลังใจและผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้ และกลับมาสร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลนักเรียนไทย ให้ต้องจารึกสิงห์ไม้พายไปตลอดกาล จากบทกลอนข้างต้น อาจไม่ใช่กลอนที่ถูกต้องหรือข้อความสละสลวยเพียงใด แต่ทุกคำกล่าวออกไปจากใจแอดมิน ไม่อยากให้ชื่อเสียงที่สร้างมาตลอดระยะเวลา 8 ปี ที่จากทีมโนเนมก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจลูกหนังขาสั้นของเมืองไทย ต้องมาเลือนหายไปเพราะบุคคลเพียงคนเดียว อยากจะอ้อนวอนทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ ช่วยกันส่งกำลังใจให้ทีมงานของมาสเตอร์จิ๋วอาจารย์สมพรแดงเจริญและเหล่าขุนพลสิงห์ไม้พายกว่า200ชีวิต ให้ผ่านพ้นวิกฤตที่เจอไปให้ได้และใครที่มีความประสงค์อยากจะช่วยเหลือทีมฟุตบอลโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์ที่ตอนนี้กำลังสร้างที่พักสำรองไว้ให้นักกีฬาได้พักพิงไปก่อนหรือสิ่งของอื่นๆที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถติดต่อไปได้ที่เพจทีมฟุตบอลโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา FC นะครับ